สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Work Young by Reeracoen Thailand นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมอิงบรรณวิทย์แล้วก็เทมสรันยูเหมือนเดิมนะครับ
ครับ สวัสดีครับอิงครับ
ครับ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับเทม
โอ้โห เรียกได้ว่า workload กันมากเลยทำงานกันอย่างหนัก
จริงเหรอ จริงปะ
จริง เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ฟัง
แล้วงานหนักๆแบบเนี้ยมีงานหลุดบ้างไหมครับ ที่บอกว่าโดน assign มาแล้วเราเอ้ยเราทำไม่ทัน
โอ้โห เรียกว่าเป็นเรื่องประจำ
เลย <laughs> เอ้ยไม่ใช่ละ
<laughs> เพราะเราด้วยความนี้เราทำงานกันหนักอะเนาะแล้วเราก็ต้อง
ครับ
มีหลงลืมกันบ้างแหละ อาจจะหลุดบ้างในบาง
อืม
detail
อืม
อืม
เนี่ยครับมันเลยเป็นเหตุผลที่ผมอยากจะมาชวนเทมคุยเรื่องหนึ่งในวันนี้ ซึ่งก็คือเรื่องของการตามงาน
อืม การตามงาน
อ่า
ตามงานแบบไหนคุณอิง
ตามงานแบบเอ้ย งานนี้เสร็จยังเอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันก็จะตึงเกินไปหน่อยนะ
<laughs> อ่า
ต้องถามเทมก่อนครับว่าคิดว่าการตามงานเนี่ยในมุมมองของเทมเนี่ยเทมรู้สึกยังไง เวลาที่เราโดนตามงานหรือว่าเวลาที่เราต้องไปตามงานคนอื่น
อืมเริ่มจากโดนตามก่อนละกัน
อืม
เรารู้สึกว่าถ้าเกิดมันมี deadline ชัดเจนอยู่แล้วเนาะ
ครับ
มันก็ไม่ต้องตามก็ได้มั้ง
อ
เออืแต่ถ้าเกิดมันไม่มีชัดเจน
ม ครับ
การตามมันเหมือนดาบสองคมอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเกิดโดนตามแล้วเราหลุดจริงๆอ่ะ
ครับ
ขอบคุณ
อ่า
เออเรารู้สึกขอบคุณว่าแบบเฮ้ยที่ช่วยเตือนเรา
ครับ
บางครั้งเราอาจจะทำหลายงานแล้วเรารู้สึกว่า เออมันก็หลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะหรือคนอื่นอาจจะไม่หลุดแต่เราหลุดเอง
อืม อืม
<laughs> แต่ถ้าเกิดอีกมุมนึงที่มันมีdeadline ชัดเจน
ครับ
แล้วยังโดนตามอยู่อีก
ครับ
เอ้า ก็ทำอยู่ไง
อา
<laughs> ก็อาจจะมีความหงุดหงิดเล็กน้อย
อาก็จะแบบลำบากใจแบบอึดอัดว่าเฮ้ยเราก็ทำหน้าที่ของเราอยู่คุณแบบไม่ไว้ใจเราหรือเปล่า
อ่า ใช่ เออนั่นแหละเออแต่ถ้าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องไปตามงานเขาเนี่ย
อะไรประมาณนี้ ครับ
ก็จะคิดในสองมุมเหมือนนี้
อืม
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่เวลาที่เราต้องไปพูดหรือยังนะ
อืม
พูดแบบไหนถึงจะดีนะ
<laughs>
เออคือมันกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าทำแบบนี้มันจะดีกับคนฟังไหมนะ
อืม
เออลำบากใจอยู่นะ
อาใช่คือเรื่องของการตามงานเนี่ยสำหรับผมอะผมเองก็คิดว่ามีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนที่เราจะ
อืม อืม
assign งานให้กับใครสักคนเนี่ยเราจะต้องคิดมาก่อนแล้วแหละว่าเฮ้ยงานเนี้ยเหมาะกับคนนี้แหละให้คนนี้ทำอะมันน่าจะออกมาราบรื่นมากที่สุด
อืม อืม อืมอืม
เออแต่ว่าบางทีอะการที่คนอีกฝั่งหนึ่งคนที่รับงานไปแล้วอะครับเวลาเขารับงานไปปุ๊บแล้วเขาอาจจะเจอปัญหาติดขัดอะไรบางอย่าง
อืม
ซึ่งเขาอาจจะยังหาทางออกไม่ได้ณตอนนั้นแต่สิ่งที่คนส่วนมากเลือกที่จะทำนะครับมันก็คือการเลือกแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อนใช่ไหม
อืมใช่
เพราะว่าด้วยความรับผิดชอบของเราเฮ้ย หัวหน้า assign มาเราก็อยากที่จะทำให้เต็มที่ในส่วนของเราก่อนถ้าเกิดทำไม่ได้จริงๆถึงเวลาที่มันแบบจนมุมจริงๆอ่ะ
อืม
เราค่อยไปขอความช่วยเหลือจากเขา
อา
อันนี้น่าจะดีกว่า
ใช่ๆๆ
รวมกับถึงกลัวที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งผิดหวังด้วยเนาะเวลาหัวหน้า assign มาปุ๊บเราทำปุ๊บเจอปัญหาเฮ้ยเราทำไม่ได้ มันอาจจะแปลว่าเอ้ยสิ่งที่หัวหน้าคิดว่าเราทำได้อะเราทำให้เขาผิดหวังหรือเปล่า
อืมๆ เออเนาะมันก็เป็นมุมที่น่าคิดเหมือนกันนะว่าแบบก็ไม่อยากทำให้ผิดหวังแต่บางอย่างก็ไม่รู้
เออ ใช่ จริง
เออแล้วจะพูดยังไงดีนะ
มันก็เลยเป็นปัญหาแบบผมเรียกว่าเป็นปัญหาโลกแตกเลยก็ได้อะ
<chuckles> อ๋อเหรอเออๆ
เพราะมันเป็นตรงกลางที่แบบอ่ะฝ่ายคนมอบงานก็เฮ้ยไม่รู้จะเข้าไปตามดีไหมส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคนทำงานก็แบบอ่ะ
เออ
แล้วถ้าเกิดเราเจอปัญหาอย่างนี้เราทำไม่ได้เราทำยังไงดีอะ
เออมันดูเป็นเส้นบางๆอยู่นะเออ
อืม มันหาจุดร่วมกันยากแต่ทีเนี้ยผมไปเจอบทความหนึ่งมาครับจาก Harvard Business Review ซึ่งเขาได้พูดถึงวิธีการตามงานครับโดยที่มีประสิทธิภาพดีมากและไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดใจด้วย
อืม เดี๋ยวก่อนนะผมขอย้อนความที่ผ่านมานิดหนึ่ง
ครับ
ที่ผ่านมาคุณทำกับผมอย่างงี้เปล่าเนี่ย
ยังไม่เคยเพิ่งจะมาค้นพบเทคนิคนี้แล้วก็อยากจะเอามาแชร์มาพูดคุยกับเทมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนครับ
<laughs> อ๋อ อ๋อ อืมผมว่าคุณผู้ฟังน่าจะได้ใช้ประโยชน์จากจุดนี้แน่นอน
อืม คือเทคนิคที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ซับซ้อนหรือว่ายากเลยครับ
อายังไง
มันก็คือแค่การใช้คำถาม
อ๋อเหรอ
แค่ถามว่างานนี้ติดอะไรอยู่ไหมครับ แค่นั้นเอง
โอ้ มันเป็นคำที่แบบ งานนี้ติดอะไรอยู่ไหมถ้าเราตอบว่าไม่ติดแต่จริงๆเราติด ก็รู้สึกแบบแปลกๆอยู่นะ
อืม
หรือเราควรจะตอบเขายังไงดีแต่มันก็รู้สึกว่าอ๋อเขาถามถึงงานนี้แล้ววะ
อืม
เราทำถึงไหนแล้ววะ
อืม
เออ
คือที่สาเหตุที่ทำให้ไอการใช้คำถามว่าเอ้ยงานนี้ติดอะไรอยู่ไหมมันค่อนข้างที่จะ effective ในการตามงานคนโดยที่ไม่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจเนี่ยมันมีสาเหตุครับ
อืม
คือหนึ่งเลยเวลาที่เราเจอกับปัญหาต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกหลังที่เราคุยกันตอนต้นเนาะว่า
อืม
มันจะทำให้เรารู้สึกแบบฝ่ายคนทำงานไม่กล้าที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าหรือคนที่สั่งงานเพราะว่ามันจะทำให้เขารู้สึกแบบเฮ้ยกลัวอีกฝ่ายหนึ่งผิดหวังอะว่าเอ้ยทำไมเราทำไม่ได้
อืม อืมอืม
แต่ทีเนี้ยการที่เราเข้าหาคนทำงานด้วยคำถามว่างานนี้ติดอะไรอยู่ไหมมันแสดงออกถึงความ
อืม ความเป็นห่วงอา
รู้ สึกว่าได้รับความเป็นห่วงใช่ไหมใช่แล้วไอ้การที่เรา
อาใช่ๆๆ
นอกจากความเป็นห่วงเนี่ยมันคือ การที่เราเข้าไปถามถึงปัญหาที่เขาจะเจอจากงาน
อืมอืม
มันแปลว่า คน assign งานเนี่ย expect อยู่แล้วคาดหวังอยู่แล้วว่าคุณน่ะจะต้องเจอกับปัญหาแน่นอนและตอนเนี้ยเราเข้ามาเพื่อเข้ามาช่วยเหลือคุณในตรงนี้นะ
อืม อาโอ้พอมาฟังคำอธิบายเรารู้สึกดีนะเออมันเป็นความห่วงใยที่แบบอยากจะช่วยเหลือ
อืม อืม
เออมันก็เลยรู้สึกว่าอืมไม่ค่อยหงุดหงิดแฮะ
จริง
อา
เนี่ยตอนผมคิดตอนแรกๆก็เอ๊ะมันช่วยยังไงนะแต่พอได้เห็นคำอธิบายที่เขาอธิบายให้ฟังเนี่ยก็โอ้ มันก็รู้สึก feel good ตามนะว่าเอ้ยหัวหน้าดูเป็นห่วงเราอะ
อืม
เขาดูแบบไม่ได้มาจะมาลงโทษเราว่าเอ้ยทำไมงานนี้ถึงยังไม่เสร็จงานนี้ถึงไหนแล้ว
เออ <chuckles>
อย่างนี้นะมันเป็นการแบบเฮ้ยงานนี้ติดปัญหาอะไรไหม
อืมๆ
ถ้าเกิดต่อเนื่องให้มัน smooth มากกว่านี้ก็อาจจะเป็นมีอะไรให้ช่วยบอกได้นะ
อ๋อเออมันเป็นคำที่ดีนะมันเป็นคำที่แบบว่ามันจริงๆมันไม่ใช่แค่การตามงานเนาะคำเนี้ยพอเราได้ยินเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
อืม อืม
<tsk> อบอุ่น
อืม
เออ
เออคือนอกจากมันเป็นการตามงานที่แบบไม่ทำให้อีกฝ่ายอึดอัดแล้วเนี่ย
อืม
มันยังมีข้อดีอื่นๆอีกด้วย
ยังไง
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับคือข้อที่1เขาบอกว่ามันช่วยลดการผัดวันประกันพรุ่งได้
อื
อ่ะ
มๆๆ
เดี๋ยวขอย้อนกลับไปตอนเทมสมัยเรียนก็ได้อะเวลาทำข้อสอบเวลาเทมเจอข้อที่แบบอ่ะยังทำไม่ได้
อา
ติดอยู่ตรงเนี้ยเทมจะเลือกทำยังไงครับ
อืม ข้ามสิครับ
กับการทำงานก็คล้ายๆกันใช่ไหม
<chuckles> อา
เวลาเราเจอปัญหากับการทำงานเนี่ยแล้วเรามีเวลาจำกัดใน1วัน
ครับ
สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อให้เกิดความคุ้มค่ากับเวลามากที่สุดก็คือการข้ามไปทำอย่างอื่น <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับมาทำแล้วกัน
เออ
แต่บางครั้งอ่ะการข้ามไปอ่ะ เราก็ลืมได้ใช่ไหม
อ๋อใช่บางทีก็ไม่ได้กาเลยข้อนั้น <chuckles>
อืมจริงบางทีเราแบบสกิปไปเลยจนแบบเอ้ารู้ตัวอีกทีเอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ทำเลยกลายเป็นการผัดวันประกันพรุ่งแบบอ้อมๆไป
อืม อ๋ออาๆนึกออกแล้วว่าบางทีเราใช้เวลากับข้อนั้นนานเกินไป
ใช่
จนสุดท้ายก็ยังไม่ได้คำตอบ
<chuckles>
เราก็ควรจะข้ามเพื่อเหมือนที่อิงบอกว่าก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ทีเนี้ยการที่เราถูกเข้าหาโดยคำถามว่างานนี้ติดอะไรอยู่ไหม
อืม อืม
มันคือการพาเราย้อนกลับไปถึงสิ่งที่เราอาจจะลืมไปแล้วว่าเราต้องทำซึ่งมันไม่ใช่แค่การย้อนกลับไปถึงงานนะมันเป็นการพาเราเข้าไปแบบสำรวจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นด้วย
อ๋อ อา อาอาจจะเป็นปัญหาที่เรารู้สึกว่าอาจจะยังไม่กล้าพูด
ใช
เอ่อแล้วถ้าเกิดมีใครสักคนมาถามสิ่งเนี้ย
อืม
มันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยลองพูดก็ได้
อืม
เผื่อมันจะมีคำแนะนำคำไกด์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อการแก้ปัญหาตรงนี้มันก็เป็นอย่างงี้นี่เอง
ใช่ครับ
อืม
สำหรับข้อที่2ครับคุณฟังแล้วคุณอาจจะไม่เชื่อแต่ว่าการถามว่างานนี้ติดอะไรอยู่ไหมเนี่ย
ๆยังไง
มันสามารถช่วยสานสัมพันธ์ในทีมให้แน่นแฟ้นได้ยิ่งขึ้น
เฮ้ย งานนี้มีอะไรติดอยู่ไหมทำให้ความสัมพันธ์เราดีขึ้นด้วยเหรอ
ใช่ครับมันจะทำให้การทำงานแบบทีมเวิร์กอะดีขึ้น
ยังไงอะขอคำอธิบายหน่อย
อ่ะได้เลยครับผมเชื่ออยู่แล้วว่าคุณจะต้องงงเพราะตอนที่ผมอ่านครั้งแรกผมก็งงเหมือนกัน คือเขาบอกว่าเวลาที่เราเอาปัญหาต่างๆที่เกิดจากงานน่ะมาแชร์ร่วมกันในที่ประชุม
อืม
เราจะได้ความคิดเห็นที่หลากหลายจากคนที่มีความแตกต่างกัน
อืม
อย่างเช่นเพื่อนร่วมงานหัวหน้า ซึ่งคนเหล่านี้มันอาจจะมีมุมมองความคิดทัศนคติหรือว่าความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆแตกต่างกัน ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถ
อืม
เรียนรู้ผ่านมันได้
อืมอืม
คือมันจะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันของทีมผ่านการแก้ปัญหาที่เราเอามาแชร์กัน ดังนั้นพอเรามีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่มันแบบดีเนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์ในทีมรู้สึกมีความเชื่อใจกันมากขึ้นว่าถ้าเกิดเราเอาปัญหานี้เข้าไปในที่ประชุมเราจะได้รับการช่วยเหลือรวมถึงได้เรียนรู้กับคนอื่นๆในทีมร่วมกันมันทำให้ทีมเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้น
อืม อืม อืมโอ้มันทำให้เรานึกถึงตอนประชุมของพวกเราเหมือนกันนะ
อืม ครับ
อันนี้ก็แชร์กับคุณผู้ฟังแล้วกันว่า
อืม
บางทีเวลาเราประชุมกันเราจะมักจะเอาปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะไปแชร์กันว่าเออมันเกิดสิ่งนี้ขึ้น
อืม
เราจะมันมีทางออกยังไงได้บ้าง
อืม
เออแล้วเขาก็ทุกๆคนเนาะก็จะออกไอเดียกันประมาณว่าลองแบบนี้ดูไหมแบบนั้นดูไหมเออแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
เออว่ะบางมุมเราลืมคิด
ใช
พอ่เราผ่านปัญหาตรงนั้นมาได้อะเรารู้สึกว่าเราภูมิใจกับทีม
อืม
ที่ทุกคนต่างช่วยกันมันไม่ใช่แค่ปล่อยแค่คนใดคนหนึ่งจมอยู่กับปัญหานั้น
อืม
อืมอ๋อผมเข้าใจความหมายนี้ละ
ข้อถัดไปครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงข้อถัดไปเนี่ยอยากถามเทมก่อนว่าเทมเชื่อไหมครับว่าคนเราเนี่ย มักจะพัฒนาตัวเองได้ผ่านการเจอปัญหาหรืออุปสรรค
โอ้โห ถามถูกคนมากเลยเพราะเรารู้ว่าคนเราอ่ะมันจะเติบโตได้จากปัญหา
อืม
เพราะว่าพอเราเจออุปสรรคบางทีอ่ะมันปัญหาใหม่ๆเข้ามามันจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราก่อนเนาะ
ครับ
พอเราเจอปัญหานี้เสร็จปุ๊บเราเรียนรู้จนแก้ปัญหาได้ไม่ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนอ่ะ
อืม อืม
พอเรามองย้อนกลับมา มันจะรู้สึกว่าเราเติบโต
อืม
อืม
นี่แหละครับมันคือ ข้อที่ดีข้อที่3จากการใช้คำถามว่างานนี้ติดอะไรอยู่ไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยคนึงครับสวยมาก
อืม
เขาบอกว่าจงยิ้มรับให้กับความล้มเหลวเพราะว่าความล้มเหลวอ่ะจะทำให้คุณได้เติบโตขึ้น
อื้อหือพ่อโอ้โหพ่อเจ้ากวี
อืม อืมคือ อย่างที่เทมบอกเลยครับคือคนเราเนี่ยมักจะพัฒนาตัวเองได้ผ่านการเจอปัญหาความท้าทายใหม่ๆซึ่งตอนแรกมันอาจจะยาก
<laughs> อืม
แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการเรียนรู้ขึ้นมา
อืม
ทำให้เราเป็นคนที่เก่งยิ่งขึ้น
ครับ
ดังนั้นการใช้คำถามว่างานนี้ติดอะไรอยู่ไหมแล้วอีกฝ่ายหนึ่งตอบกลับมาว่าไม่ติดเลย
อ้าว
อันนี้อาจจะแปลว่าเขาอาจจะขาดการเรียนรู้อะไรบางอย่างไป
อ๋อ
อามันจะแปลกมากถ้าเกิดถามไปถามไปถามไปแล้วเขาไม่เคยตอบกลับมาเลยว่าอ๋อติดปัญหาอันนี้อันนี้ไม่เข้าใจ
อา
ซึ่งในความเป็นจริงอะมันคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับที่มันจะมีใครสามารถเป็นซูเปอร์แมนสามารถทำได้ทุกอย่างขนาดนั้น
อาใช่ๆ เออใช่ๆเพราะว่าทุกงานเนาะมันต้องมีปัญหาบ้างแหละ
อืม
เล็กๆน้อยๆหรือบางทีปัญหาที่เราอาจจะมองว่าไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเราหลงลืมไป
ใช่
อืมๆ
ดังนั้นการที่เรามีปัญหาเนี่ย คือสิ่งที่ดี
อา
อืม
แปลว่าอย่ากลัวที่จะเจอปัญหา
ใช่ครับตะกี้เราได้พูดกันในแง่ของการที่คนมาตามงานแล้ว
อืม
ทีนี้เรามาพูดในฐานะของคนที่โดนตามงานบ้างดีกว่าว่าเวลาที่เราเจอการเข้ามาถามในลักษณะของการถามว่าเฮ้ยงานนี้ติดอะไรอยู่ไหมเราควรที่จะทำยังไงควรที่จะรู้สึกยังไงควรที่จะมีวิธีการคิดและเตรียมตัวยังไงเพื่อที่จะไปพูดคุยกับเขา
อืม อืม
ครับผมคิดว่า ในมุมมองของผมนะสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก็คือความจริงใจเลยครับ
อืมเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆแง่มุมเวลาโดน ตามงานเนี่ย
อืม
ทุกคนอาจจะ มีเขาเรียกอะไรรับสารไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
บางทีอาจจะเป็นเรื่องของน้ำเสียงบางคนอาจจะเป็นคนพูดเสียงดัง
อืม
แล้วเราแบบพอรับมาปุ๊บแบบเฮ้ยมันเป็นห่วงเราจริงเปล่าเนี่ย
เออเขาโกรธเราเปล่าเนี่ย <laughs>
เออ <laughs> แบบเอ๊ะมันใช่เปล่านะที่พูดมาก่อนหน้าเนี้ย
งานนี้ติดอะไรเปล่าครับ
เออ
<laughs> แบบนี้
<laughs> เออ <laughs> ไม่บางทีแบบพื้นเพเขาอาจจะเป็นคนอย่างนั้นไง
อาใช่ๆๆแต่ว่าจริงๆแล้วอะครับ
อา อาๆ
ในการทำงานเนี่ยทุกคนน่ะทุกฝ่ายอยากให้งานออกมาดีที่สุดอยู่แล้วดังนั้นการที่มีโอกาสหยิบยื่นเข้ามาเป็นความช่วยเหลืออย่างเงี้ยโดยการที่เขาถามว่าเฮ้ยงานนี้ติดอะไรอยู่ไหมสิ่งที่เราทำอะครับเราไม่จำเป็นต้องไปกลัวหรือว่าไปปิดบังว่าเฮ้ย
อืม
อันนี้เป็นข้อด้อยของเราเราไม่อยากโชว์ให้เขาเห็นเลย
อืม
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ครับ
มันคือการที่เราสามารถสร้างการเรียนรู้ร่วมกันได้
อืม
คือในสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยเราสามารถขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆได้เช่นกันไม่ใช่ว่าโลกนี้เนี่ยจะใจร้ายกับคุณตลอดเวลา
อืม อื้อฮือสวยนะ
อื
<chuckles>
ม
แต่ผมเสริมให้อีกนิดหนึ่งแล้วกัน
ครับ
เวลาเราถ้าเกิดเป็นคนที่โดนตามเนาะ
อืม
ให้คิดเสียว่าเหมือน เรากำลังเล่นเกมเปิดแผ่นป้าย
อืม
อาเรารู้สึกว่าแบบบางทีปัญหาบางทีมันมองไม่เห็นเสียทีเดียว
อาจริง
เราช่วยกันเปิดแผ่นป้าย
อื
เหมือนเกมแฟนพันธุ์แท้อะ
ม อาๆๆ
อะเปิดเบอร์11อะยังไม่ชัดเท่าไรแฮะ
ครับ
อะเปิด12ดิอะเริ่มชัด
อืม
ถ้าเกิดคนในทีมเราค่อยๆช่วยกันเปิด
อืม
ปัญหามันจะเห็นชัดและเราจะรู้ว่าเราควรตอบตรงนั้นว่าอะไรตอบภาพนั้นว่าอะไรตอบกับปัญหานั้นว่าอะไร
อื ม ครับ
เออมันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนช่วยกัน
ครับ
อืมไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง
อืมตะกี้ผมว่าผมตอบหล่อแล้วตอนนี้ผมยกให้คุณเลยครับ
อืม โอ้ยก็ช่วยกันขิง
เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยนะเรื่องของการเปิดแผ่นป้ายเนี่ยเพราะว่าบางทีการที่เราไม่ได้ตอบไปว่าเอ้ยงานนี้ติดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราติดสิ่งนี้อยู่
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่การที่ทีมมาช่วยกันดูช่วยกันจับเนี่ยมันจะทำให้เราเฮ้ย เห็นชัดขึ้นละว่าเอ้ยจริงๆแล้วอันนี้แหละสิ่งที่เราติดอยู่
เออใช่
แค่เราไม่เคยรู้เพราะเราอยู่ในนั้นแค่นั้นเอง
อาเพราะเราอยู่ใกล้กับปัญหาเกินไป
ใช่
อืม
ครับ โดยสรุปนะครับการติดตามงานด้วยการใช้คำถามที่พาเราย้อนกลับไปมองถึงปัญหาเนี่ยมันถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือการใช้สื่อสารนะครับว่า อุปสรรคหรือว่าปัญหาที่เราเจอรวมถึงข้อจำกัด ด้านความสามารถหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรามีอยู่ณตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ
อืมอืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีต่อการพัฒนาตัวเองด้วยซ้ำ
อาจริงทุกคนได้เรียนรู้จากสิ่งนี้ทั้งนั้น
แล้วไอ้ปัญหาเหล่านี้ที่เราเจอเนี่ย มันยังมีคนรอบข้างที่พร้อม support เราเพื่อแก้ปัญหาไปด้วยกันทำให้เราสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้ในสักวันนั่นเองครับ
อืมผมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ฟังฟังอยู่ก็น่าจะแบบเอาไปใช้ได้ไม่มากก็น้อยอะ
เริ่มจากตอนนี้เลยครับเทมครับ งานพอดแคสต์สต็อกอีก2 EP อันนี้ติดอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ
ผมว่าเราปิด EP นี้กันดีกว่า
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เราฝากกันไว้เท่านี้ครับสวัสดีคร
<laughs> สัวัสดีครับ
บ